เป็นอะไร
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เรายังอยู่กันที่หนองคายเหมือนเดิมนะ
ข้าวโพดไข่เค็ม
เดี๋ยวเราจะพามาดูร้านเด็ดร้านดังนะร้านดังหนองคายเลยนะ
นี่ข้าวโพดไข่เค็มอ้าวดู ข้าวโพดไข่เค็มครับวันนี้เรามาอยู่ที่
เออร้านนี้อยู่ที่เออ
อุ๊ย
ร้านน้องคำพีเนาะโอ้โห
เอออะไรนะ ตำบลวัดธาตุนะ
ลูกค้าแน่นร้านเลย
เอ่อจังหวัดหนองคายนะครับ
ดูสิ
ตำหมี่กรอบกับตำตีไก่
เออเป็นร้านเออ
อ๋อแล้วก็มีตำมีกรอบตำตีไก่ใช่นี่ขนาดช่วงปีใหม่นี่ของก็ยังมีครบอยู่นะโอ
คำพีแซ่บเวอร์นะ เป็นสาวสองทำนะเดี๋ยวรับประกันได้เลยว่า มันแน่แซ่บแน่นะเดี๋ยวพี่หนุ่มพาเข้าไปชมนะ
้
นี่มาหนองคายมาเที่ยวทั้งที
คนหนองคายนี่ก็ผิวพรรณดีเนาะ
ก็ต้องหาร้านเด็ดๆมาเอฟ ซี ดูกันนะครับ
สีชมพูใส่เสื้อสีชมพูนี่ผิวสีชมพูเลย
ไปเดี๋ยวตามพี่หนุ่มเข้าไปในร้านนะน้องกำลังตำวุ่นเลยนะ ไปเดี๋ยวตามเข้าไปในร้านเลยนะครับ
ลูกค้าไม่ค่อยออกออกงาน
โอ้สมัยนี้คนมันสั่งฟู้ดแพนด้าสั่งแก๊ปมากกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ ส่วน ส่วนมากก็ได้ ได้กับ กับไรเดอร์
ใช่ใช่สมัยนี้มันมัน ไม่ไม่มีคนมา ทำงานเท่าไหร่หรอกกลางวันนะ ยกเว้นตอนเย็น กลางวันมันขี้เกียจออกมันนอน
ชาวบ้านแถวนี้แกก็ เขาก็กินแค่ตำลาว ตำปูปลาร้า
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนแม่ค้าชื่ออะไร
อ๋อ ชื่อคำพีร์ค่ะ
ชื่อคัมพีร์
ใช่ค่ะ
นี่แล้ว ว่าแล้วร้านทำไมชื่อคัมพีร์อะไรนะ
คำพีร์แซ่บเวอร์ค่ะ
คัมพีร์แซ่บเวอร์นะครับนี่
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นตำอะไรเอ่ย
อันนี้ตำหมี่กรอบค่ะ
ตำหมี่กรอบ
อันนี้ใช้ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ <chuckles> ตำหมี่กรอบมันจะออกหวานค่ะคุณพี่เพราะว่า
อ๋อตำหมี่กรอบจะออกหวาน
ถ้ามันไป อ่า ผสมกับหมี่มันจะออก เพราะหมี่มันจะมีรสชาติเค็มหน่อย
อ๋อ
เราจะต้องทำออกหวานค่ะ ค่ะ สักครู่นะคะ
อันอันนี้ตำให้ให้เราหรือให้ลูกค้า
ลูกค้าลูกค้า
อ่าให้ให้ให้ลูกค้าแกะ
อ๋อ อ๋อ โอ้อะไรนั่นคืออะไร
นี่อะไรเอ่ย
อ๋อ อันนี้เป็นน้ำตาลเคี่ยวค่ะ
โอ้ย
โหคาราเมลแบบนี้เลยเหรอ นี
อ๋อ
่ น้ำตาลคาราเมลด้วย
ค่ะ
นี่ดูสีน้ำปลาร้าจนจน
อันนี้เป็น ค่ะ อันนี้เป็น
นึกว่าใส่วิปครีม
อื
อันนี้ช็อกโกแลตวิ
ค่ะ
ม
ปครีมช็อกโกแลตครับร้านนี้
น้ำปลาร้าหอมมากนะทุกคน นี่ให้ดู
ขออนุญาตนะคะ อืม
นี่มะนาวก็ใช้กันแบบสดๆนะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่มีทั้งตำทั้งยำนะครับ
มีทั้งตำทั้งยำค่ะ เป็นยำปลาร้าค่ะ
เป็นยำปลาร้า
ใช่ค่ะ หรือว่าลูกค้าไม่ใส่ปลาร้าก็ได้
นี่ อันนี้น้องคัมพีร์ขายมานานยังครับ
อ่า อ่า ถ้ามาอยู่ตรงนี้ประมาณปีกว่า ๆ ค่ะ แต่ว่าถ้า
ปีกว่า
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเริ่มขายส้มตำก็ประมาณ ประมาณ สี่ ปีได้แล้วค่ะ
ๆอ๋อ
เพราะแต่ก่อนจะขายอยู่ อยู่ตรงริมโขงอยู่ในบ้านตัวเอง
อ๋อ
ทีนี้บ้านก็เลยเปลี่ยนเป็นร้านอาหารก็เลยมาเช่าตรงนี้อยู่ก่อนค่ะ
อ๋อนี่นะ หืมแต่น้ำปลาร้าน้องเขาหอมมากนะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวพี่หนุ่มแจ้งพิกัดก่อนนะเออที่นี่อยู่ที่
อ่าชุมชน
จังหวัดหนองคายนะเอ่อตำบลวัดธาตุเนาะ
ใช่ค่ะชุมชนวัดธาตุค่ะตำ
ชุมชนชุมชน
ตำบลในเมืองค่ะ
ชุมชนวัดธาตุตำบลในเมืองนะครับ
ค่ะ
เอ่ออยู่ปากซอยที่
ปากซอยหนึ่งค่ะ
ปากซอยที่หนึ่งนะครับ
ใกล้กันกับอ่าพระธาตุกลางน้ำเลยค่ะ
อ๋อใกล้ๆกับพระธาตุกลางน้ำเลยนะครับนี่
ใช่ค่ะ
นี่เป็นตำหมี่กรอบ
ตำหมี่กรอบค่ะที่อ่าถ้าเป็นของลูกค้าไรเดอร์
เราจะแยกหมี่กรอบ
จะจะแยกหมี่กรอบใช่ค่ะ
ไหนขอดูหมี่กรอบหน่อยเป็นยังไง
หมี่กรอบนี่ค่ะอันนี้จะทอดเป็นทอดเองนะคะ
นี่อันนี้ก็จะแยกให้แบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ เออเมนูนี้เท่าไหร่ครับน้องคัมพีร์
อ่าอยู่ในแอปใช่ไหมคะ
อ่า
ถ้าถ้าอยู่ในแอปจะหกสิบบาท
หกสิบบาทแล้วหน้าร้านอ่ะ
อ่าหน้าร้านอยู่ที่สี่สิบบาทค่ะ
ฮะ
สี่สิบบาทค่ะ
ทำไมขายถูกจัง
<chuckles> เพราะส่วนมากจะเป็นนักน้องน้องๆนักเรียนค่ะมาส่วนใหญ่
อ๋อน้องๆนักเรียนนักศึกษา
ใช่ค่ะ
อืมนี่นะ โอ้โหให้ไปหนึ่งชุดเดี๋ยวดูน้องก็จัดชุดอันนี้ของไรเดอร์เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะของไรเดอร์
นะที่ร้านก็จะมี
อาจจะกด
มีมีอะไรบ้างนะมีรับอะไรบ้างนะ
อ่า foodpanda ค่ะ
อ่าฮะ
GrabFood แล้วก็ ไลน์ แมน ค่ะทั้งสามค่ายเพราะอยู่หนองคายมันมีสาม
อ๋อสามทางเลยนะ นะ
ค่ะ
เขตตัวเมืองหนองคายสามารถมา สั่งได้นะถ้าใครไม่สะดวกมานะครับหนองคายนะ เอฟ ซีหนองคายนะครับ
ได้ค่ะ ต่อไปตำอะไรยายกบ
นี่
ต่อไปเป็นตำลาว
ตำลาว
ตำลาวเผ็ดกลางแล้วก็ข้าวเกรียบทรงเครื่อง
ตำลาวเผ็ดทรงเครื่องตำลาว
เดี๋ยวมาต่อด้วย
ตำลาวค่ะ
ตำราวเผ็ดกลาง
ใช่ค่ะ
นี่เนาะเขาจะใช้พริก
พริกจินดาแดงกับพริก
จินดาแดงกับพริกแห้งนี่นะ
กับพริกแห้งอ่ายอดสนค่ะ
อือหือ
ผสมกันค่ะ
นี่นะเมื่อกี้เห็นลูกค้าเดินเข้าไปนะโต๊ะใหญ่เลยนะในร้านนะถึงกับต่อโต๊ะเลยนะ นี่ชอบน้ำปลาร้ามาก จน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 ทุกคน อือหือนี่นะ
เดี๋ยวอ่าต่อจากตำลาวก็จะเป็นตำข้าวเปียกทรงเครื่องนะคะ
ตำข้าวเปียกทรงเครื่อง
ใช่ค่ะ
นี่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นนะวันนี้นะ
<chuckles> ข้าวเปียกอ่าที่หนองคายเขาจะเรียกว่าข้าวเปียกค่ะแต่ที่อื่นที่ประมาณอ่าคนเขาจะเรียกเส้นก๋วยจั๊บ
อืมยวน
ใช่ค่ะเส้นก๋วยจั๊บญวน
อ๋อ ให้เป็นส้มเส้นกลมๆใหญ่ๆป่ะ
เพราะ ใช่ค่ะ
อืมแค่ได้กลิ่นน้ำปลาร้าก็หลงไหลแล้วนะ
น่ากินมากเลยเนาะ
น่ากินน่ากิน ดูดูดูให้ดู ให้ดูความจนนะอื้อหือ
เขาเขาจะชอบกินกินนัวค่ะ <chuckles> คนหนองคายจะกินนัวเผ็ดนัวใช่ค่ะ
ฮะ กินนัวใช่ไหมรับประกันความนัวแน่นอน อันนี้หนูเปิดร้านกี่โมงเนี่ย
เปิดสิบโมงค่ะปิดปิดค่ะปิดก็ประมาณสองทุ่มกว่า
สิบโมง อ๋อปิดประมาณสองทุ่มกว่าๆนะ
ใช่ค่ะ
พวกนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ขายอ่าถ้าขายในแอปจะอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ
เอาห้าสิบบาท
ใช่
หน้าร้านนะครับ
หน้าร้านอยู่ที่สี่สิบบาท
อ่า
สี่สิบบาท
บวกขึ้นมาสิบ
บวกแค่สิบบาทนะ นี่
อันนี้ก็คือเมนูที่จะตำต่อไปใช่ไหมครับอ๋อนี่คนรับเมนูก็ต่างหากเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อมีคนเตรียม
อ๋อ
มีคนเตรียมให้ออกออกมาค่ะ
วัตถุดิบให้พร้อม
แล้วถ้าเกิดเราเป็นเมนูที่วัตถุดิบมันเยอะๆขึ้นเราก็ต้องใส่พริกใส่อะไรเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
อุ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหลอ่ะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
พี่หนุ่มขอชิมหน่อยดิ ขอชิมหน่อย
<laughs>
ขอชิมหน่อย มีช้อนไหม ขออยากชิมน้ำปลาร้า
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
นะครับเพิ่ม
เนี่ยเนี่ยเหลือก้นๆเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยว
ไม่เอาเดี๋ยวคกหน้ากันเลยคกหน้าคกหน้า
เอาได้ค่ะอ่ะกินยาไป
นี่อื้อหือ
ขอยุ่งวันหนึ่งเด้อ <laughs> รบกวนวันหนึ่งอ๋อนี่เมนูมาแล้วก็จะเอามา
<laughs> นี่อันนี้ก็จะมีผู้ช่วยนะครับ
อ๋อไล่กันมา
ต่อด้วยอะไรเอ่ยตำข้าวเปียก
ต่อไปจะเป็นตำข้าวเปียกทรงเครื่องนะคะ
ตำข้าวเปียกทรงเครื่องเมนูนี้ขายเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ อ่าถ้าขายหน้าร้านจะอยู่ที่เก้าสิบบาทค่ะ
เก้าสิบบาทแล้ว
ใช่ ถ้าในแอปอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเอ้ย
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งจำไม่ได้ประมาณหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ นี่ไรเดอร์มาเอาแล้ว
มีอีกหนึ่งจานค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
หนึ่งสี่หนึ่ง
อ่าสักครู่นะคะ
นี่ชอบน้ำตาลเขามาก อือหืออันนี้เป็นน้ำตาลอะไรครับ น้ำตาลมะพร้าวหรือเปล่า
อ่า น้ำตาลมะพร้าวกับน้ำตาลอ้อยผสมกันค่ะ
อ๋อ
ไม่น่าเชื่อนะเราจะไม่เห็นแบบเขาแบบทำตั้งใจจริงใจขนาดนี้เอาจริงนะ
ใช่ใช่น้องเขาตั้งใจมาก
บางคนนึงก็เป็นแค่น้ำตาลทรายธรรมดาเป็นอะไรธรรมดานี่เขาตั้งใจทำมากเลย
อ่า
คือเป็นร้านธรรมดาแต่เขาจะทำให้รสชาติไม่ธรรมดาไง
ใช่ค่ะ มันก็ ส่วนมากก็ เป็นเด็กกินค่ะ
อ๋อเป็น
เป็นเด็ก
สายเอ่อชอบ
นักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงปีใหม่ด้วยนักเรียนก็เลย
อ๋อ วันหยุดวันนี้วันที่เรามานี่วันที่หนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นวันหยุดนะเนี่ยยังขายนะเนี่ย
โอ้โหดูนี่ทุกคนดูเอา อือหือน่ากินมาก ผมถ่ายอันนี้ไม่ได้ถ่ายน้ำลายแตกพี่
<chuckles>
มีช้อนชิมต่างหากไหมครับ
อ่า
อยากลองอยากลองน้ำน้ำหน่อย
นั่นค่ะ
นี่เดี๋ยวพี่หนุ่มชิมให้ดู พี่ถือผมหน่อย นี่เดี๋ยวชิมให้ดูนะมาถึงหนองคายต้องมาชิมนี่น้ำยำน้องคำพี นะเดี๋ยวดู
เป็นยังไงคะ ออกมันจะออก
นัวอร่อยกว่าพี่
นัวนัว
มาไม่ผิดร้านพี่
นัวนัว นัวนัวเปรี้ยวหวาน
เอากับผมไหมเอากับผมไหม
ไม่เอา
<laughs>
อือหือ
อ่าเหมือนนี้จะมีผักคันจองลวกด้วยค่ะจองมันหายากค่ะ
อร่อยอร่อย
อืม ถ้าใส่ขาคำจองด้วยมันจะมีสีเขียวเพิ่มมาอีกอืม
ใช่ค่ะ อันนี้มีช่วงปีใหม่มา
รสชาติออก
คันจองหายากอืม
น้ำมันน้อยใช่ค่ะ
น้องทำรสชาติออกอีสานมากนะ ปลาร้านี่แบบอือหือ ไม่ต้องพูดถึงนะ
อู้ขอโทษ
นัวมาก
ผมว่าต้องเป็นร้านประจำหลายๆคนนะคนไหนคนไหนที่เคยมากินร้านนี้คอมเมนต์ให้เราหน่อยรสชาติเป็นยังไงบ้าง
คอมเมนต์ผ่านหน่อยนะอ่า ว่าแต่ผมชิมละผ่าน นี่โอ้โห
ไม่ผ่านได้ไงไรเดอร์นั่งรอเพียบเลย
<laughs> นี่มายะแก๊ป นะอืตำไม่หยุดนะ
มา
นี่ผู้ช่วย
อ่าอันนี้อะไร
ตำหมี่กรอบ
มีตำหมี่กรอบ ต่อไปจะเป็นตำหมี่กรอบ
ตำหมี่กรอบ
ต่อด้วยตำหมี่กรอบอีกแล้วขายดีมาก
นะคะ
แสดงว่าร้านนี้ตำหมี่กรอบคุณชอบ
เด็ดสงสัยต้องเด็ด นี่ใส่พริกแดงจินดาลงไป พริกแห้งตามลงไป
ตำหมี่กรอบเหตุการณ์นะพี่พี
โอเคได้
ตามด้วยน้ำตาลทรายผงนัวหน่อยๆแล้วก็คนยั่ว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 ให้เข้ากันนะคุเล่คุเล่คุเล่นะทุกคน นี่ เสร็จแล้วก็ตามด้วย
ตาลเปรี้ยวค่ะ
น้ำตาลคาราเมลนี่
ตอนนี้ที่เข้าไปข้างในนี่เขาได้เมนูหรือยังครับได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะเดี๋ยวก็อ่าเมนูออกออกมาแล้วค่ะแต่ว่าเขียว
นี่
อ๋อ
ตามด้วยน้ำปลาร้า
เคลียร์
ครับผมสวัสดีครับ <laughs> รบกวนมันหนึ่ง
หืมน้ำปลาร้าเขาตั้งเป็นน้ำปลาร้าสูตรผีผีไม่บอกนะแต่กระเทยบอก
มามาบ่อยใช่ไหมร้านนี้ ไม่แพงด้วยเนาะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ นี่ ขอลงโคกเลยนะพี่
นะ
แม
เอ้
่
ย
แม่ค้าสวย
เป็นยังไงนะเพิ่มเส้นเลยนะเจ้าเนี้ย
เออต้องพิเศษนะ
อ่
อ๋อ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
โอ้จะบอกแล้วมาจนติดใจส้มตำ
ใจคนตำนี่แหละ
เออ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อน แม่ค้ากับส้มตำไหนแซ่บกว่ากัน
พอๆกันค่ะ
กินแม่ค้าเนี่ย
เออ
อ่า ตายแล้ว
ไปเลย
ส้มตำแซ่บไหม
ส้มตำมันแซ่บอยู่แล้ว
เออแต่ไม่เคยกิน
เออแต่ไม่เคยชิม
อ่าต้อง
แม่ค้า
แม่ค้า
ต้องลองชิมค่ะต้อง
ต้องลอง
ต้องลอง
ลองชิม
ชิมนี่ไง
ชิมนะนี่แต่แต่แต่พี่หนุ่มว่านะแม่ค้าแซ่บนะ
อ่า
เนี่ย
อ่าเห็นแบบนี้แอบแซ่บนะ
ว้า
แซ่บไหม แซ่บ
ต้องรอดูค่ะ
เออ
นี่
อันนี้ตำ
ไปแล้ว
ตำข้าวโพดไข่เค็ม
นะข้าวโพด
อันนี้อะไร
อันนี้ของตัวนี้มา
เอาตัวมาใช่ไหมต่อไปตำข้าวโพดเค็มก่อนเนาะโอเค
อ่าข้าวโพดไข่เค็มก่อน
ตำข้าวโพดไข่เค็มนะคะ
นี่โอ้น้องเขาจะแยกครกให้ด้วย
เอาแยกอ๋อมันเป็นตำไทย
ใช่ อันนี้จะ
นี่สามารถแยกครกให้ด้วย
จะแยกครกตำตำที่เป็นไม่ใส่ปลาร้านะคะ
อ๋อ
ต่อไปจะเป็นตำข้าวโพดไข่เค็ม ค่ะสักครู่นะครับ
นี่นะสำหรับคนไม่ทานน้ำปลาร้านะ
ใช่
น้องเขาก็จะแยกครกให้เลยนะครับทุกคน นี่ วันนี้พี่ขอเกะกะหน่อยนะหนึ่งวันหนึ่งวัน
พี่กบไอล้างอันนี้ให้หน่อย
อืม
เออมี เปรี้ยวหวานมันนะคะ
เปรี้ยวหวานมัน
ใช่ค่ะมันจะมันมันกับตรงถั่วนี่ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำปลาใช่ไหมครับ
น้ำปลาค่ะ
อืม อ๋อถ้าเป็นตำไทยน้องก็จะใส่น้ำปลาแต่ถ้าเป็นตำแบบอีสานอีสานเราจะไม่ใช้น้ำปลา
ก็ใส่ ใช่ค่ะ
ใช้เป็นปลาร้าตัดแทน
ใช่ค่ะเพราะปลาร้ามันก็จะมีแบบความเค็มอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ อือหือนี่นะมาร้านนี้ถูกใจน้ำตาลคาราเมลนะ
คือปีครึ่งนี้คือใช้ใช้สูตรนี้มาตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็จะมีแบบเราก็จะลองน้ำตาลหลายๆหลายๆ
อืม
ละลายอ๋อ
สูตรใช่ค่ะ
แต่สูตรนี้คือ
ก็จะมา ใช่ครับ
สุดยอดเลย
อ่า
อืม
ว่าน้ำตาลแต่ละแต่ละยี่ห้อมันก็ไม่เหมือนกันอย่างนี้ค่ะ
อ๋อเราจนเราตามจนเราหายี่ห้อเราชอบเลย
อ๋
ใช่ค่ะ
โอ
อตามหาอันที่ใช่
้
ใช่ค่ะแล้วก็แพงสุดเลยค่ะ
แพงสุด
กว่า
แต่เราก็ยังขายไม่แพงเนาะ
กว่าจะเจออันแบบ ที่เราใช่ค่ะ
ถูกใจ คือว่าตามหาอันที่ใช่ที่ชอบนะ
อันนี้มันจะออกเป็นครีมครีมหน่อยนะคะ อ่าคุณพี่ชิมตำนี้ค่ะ
ฮะ
ชิมไหมคะ
พี่ไม่ค่อยชอบตำไทยเท่าไหร่พี่ชอบแบบปลาร้าพี่ไปร้านไหนพี่จะไปเจาะปลาร้า
อ๋อ เป็นตำเมนูค่ะ
กลิ่นหอมกลิ่นหอมเปรี้ยวหวานเนาะต้องขึ้นจมูกเลย
อันนี้ก็ ใช่ค่ะจะออกเปรี้ยวหวาน
โอ้โหน้ำลายไหลเลย
อืม น้ำลายแตกไหมพี่
เออ
<laughs>
เส้นมะละกอนิดหน่อย
อ๋อต้องเอาเส้นมะละกอช่วยนิดนึง เดี๋ยวสวัสดีผู้ช่วยผู้ช่วยสวัสดีครับ
อ่าเออขอโทษ
นี่ นี่ตำข้าวโพดแบบนี้เมนูนี้เท่าไหร่ครับ
อ่าถ้าหน้าหน้าร้านจะอยู่ที่ห้าสิบบาท
หน้าร้านที่ห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
แล้วในในไรเดอร์ครับ
ในไรเดอร์จะหกสิบค่ะ
จะหกสิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ไข่เค็มชัยยะป่ะเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
เออตำไทยคนสั่งเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ โอ้ทำกันไม่หยุดนะ นี่
นี่ก็เป็นเด็กเอ็นอุ้ยอุ้ยตายนะวันนี้เรามาอยู่ที่ ร้านส้มตำร้านดังจังหวัดหนองคายนะ ร้านคัมภีร์
ค่ะ
อื้อหือน่ากินมาก
เวอร์นะ นี่ เรามาดูเราตัดกันได้ดูบรรยากาศร้านนะมีลูกค้ามานั่งกินเต็มไปหมดเลยนะหน้าร้อนน่าจะเป็นห้องแอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีแอร์ค่ะ
หน้าหน้าร้อนเปิดห้องแอร์แล้ว
โหหน้าร้อนเปิดแอร์ให้นั่งด้วย
ใช่ดูดิ น่ากินมากตำไทยไข่เค็มเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้อยู่ที่อ่าตำข้าวโพดไข่เค็มอยู่ที่หกสิบบาทค่ะใช่
หกสิบบาทถ้าเป็นไรเดอร์บวกอีกสิบบาทอ๋อเป็นเจ็ดสิบ
ใช่ค่ะ
ไม่แพงนะราคานี้จับต้องได้เลยนะครับ
แพง
โอ้โห
มาอีกแล้ว
แก เข้าแบบไม่หยุดไม่หย่อนลูกค้าในร้านก็รอยังไม่ได้ทาน
อีกแป๊บนึงนะคะ ตำของของโต๊ะข้างในข้างในนะ ตำกุ้งทูโทนค่ะ
ต่อด้วยตำกุ้งทูโทน
อ๋อ ตำกุ้งทูโทน
ตำเหลาหรือตำกุ้งทู
กุ้งทูโทนก็จะมีกุ้งสุกกุ้งดิบนะครับสองอย่างนะครับเป็นกุ้งทูโทนราคาเท่าไหร่น้อง
ใช่ค่ะ แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทอันนี้ปลาร้าไหม
ปลาร้าค่ะ
ปลาร้านะเดี๋ยวเราสับข้างไปฝั่งนู้น สรุปเป็นอะไรครับ
กะเหลาก็เป็นปลาร้า
เป็นตำเหลาค่ะ
เป็นตำเหลา
อืมเป็นปลาร้า
ทูโทน
ใช่ค่ะตำเหลากุ้งทู
ผมลงตรงไหน
อ่ะตรงนั้นแหละอ๋อ
โท เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวอันนี้
<laughs> ต้องพี่ต้องอยู่มุมนี้
อืม
นี่เดี๋ยวมาดูเหลาทูโทนปิดท้ายนะครับ นี่ก็จะแดงจินดา
กุ้งทูโท นนะคะ
พริกแห้งนี่นะลงไป น้ำตาลทรายหน่อย อ๋อไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายค่ะอันนี้จะเป็น
ชูรสนะครับ
ถ้าอันนี้จะเป็นใส่น้ำตาลเคี่ยวกับปลาร้าค่ะ
อ๋อนี่ตามไม่เข้ากัน
ก็จะเป็นอ่าเปรี้ยวหวานนัวค่ะ
อ๋อเปรี้ยวหวานนัวโคเรโคเรโคเรเข้ากันนะครับทุกคน
ใช่
นี่ตามด้วยน้ำเชื่อมคาราเมล นี่ ตามด้วยน้ำปลาร้า ผีไม่บอก
กระเทยบอกค่ะ <laughs> กระเทยบอกว่าแซ่บเวอร์ค่ะ
กระเทยบอกนะ นี
<laughs>
่
น้องพีเขาน่ารักมากเลยเนาะอืมดูดิ
คล่องแคล่วว่องไวมาก
ใช่
แต่ช่วงนี้มะนาวจะแพงหน่อย
แพงไหม
แพงค่ะ <laughs> แต่ก็สู้ค่ะ
แต่ก็สู้
อย่าบอกนะครับว่าเรียนจบแล้วมาตำส้มตำเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
<laughs> เรียนจบอะไรมา
<laughs> อ่าจบไม่ได้ไม่ไม่ได้เรียนมหาลัยค่ะใช่ค่ะก็จบปอ่าปหกจบมหกมา
อ๋อ
อ๋
ค่ะ
มหกอ๋อ
อ
แล้วก็มา
ตำส้มตำเลย
อ่า
อืม
เป็นร้านอาหารก่อนค่ะเพราะว่าคุณคุณป้าเปิดร้านอาหาร
อื
อ๋อน้องเขารักอาชีพในการขาย
ม
ใช่ค่ะ
ของ
อืม
พอเปิดร้านอาหารมาทีนี้ก็เลย อยากหาอะไรทำเป็นของตัวเองค่ะก็เลย
อื ม
ตอนแรกก็ตำกินกับเพื่อนค่ะ
เพื่อนชม
เพื่อนฉีดยาเยอะค่ะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยได้ต้องได้เปิดค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เชียร์เชียร์เลยเนาะเชียร์เอาเชียร์เลย
นี่
อืม คือเปิดร้านแรกก็คืออยู่ตรงนี้เลยหรือเปล่า
อ๋ออ่าไม่ใช่ค่ะเปิดจะเปิดอยู่ในบ้านตัวเองค่ะทีนี้
อ๋ออยู่ในบ้านตัวเอง
อืม
ใช่ค่ะทีนี้มันจะอยู่ในซอยแล้วลูกค้าแบบ
ก่อน จอดรถลำบากอะไรลำบาก
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เราเช่าหรือซื้อครับตรงนี้
เช่าค่ะ
เช่า
อ๋อ
เช่า
เช่า
เช่าเอาโอเค
อันนี้เป็นเหลาทูโทน
ทูโทน
เดี๋ยวขอชิมนิดหน่อยนะคะ
กุ้งทูโทน
นี่เป็นไงน้องบอกรสชาติด้วยเป็นไง
อืมโอเคค่ะ
เนาะใครจะบอกของตัวเองไม่อร่อยเนาะ
<laughs>
ใช่ไหม
กุ้งทูโทนก็คือ
นี่ กุ้งสุกกุ้งดิบ
ใช่ค่ะ
อืม ครกนี้
อ่าแปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทถ้าถ้าเป็นไลน์แมนบวกอีกสิบบาทก็เป็นเก้าสิบ
โอ้โหไม่แพงนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้เป็นข้าวโพดด้วยอ่ะ
อืม
จะใส่ข้าวโพดกับสายบัวนะคะ
โอ้โอ้มีใส่บัว
มีสายบัวด้วย
สั่งได้เลยนะครับ
นี่นะ นี่นะคนโคเรโคเรเข้ากันนะ น่ากินมาก ชักจะอดใจไม่ไหวแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวงานนี้หนุ่มเมืองชลมีกินแน่นอนโอ้โหใส่จานสวยมาก นะน่ากินมาก โอเค
โอ้จะไม่จานใหญ่ขนาดนี้
โอเคครับ
แปดสิบบาทลูกพี่
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามเดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันอันนี้ไม่ได้